ไม่มีอะไร ในใจกลางกรุงเทพที่คึกคักกำลังมีสิ่งที่น่าทึ่งเกิดขึ้น Break Time 275 พรรคก้าวไกลนำโดยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์กำลังผลักดันการปฏิรูปกฎหมายที่สำคัญ พวกเขาไม่ได้แค่เฉลิมฉลองงานภายในประเทศไทย พวกเขายังทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเบื้องหลัง พิธาเน้นย้ำว่าแม้การเฉลิมฉลองจะเป็นสิ่งสำคัญ แต่งานที่แท้จริงอยู่ที่การสนับสนุนและการฝึกอบรมทางกฎหมายอย่างต่อเนื่อง Break Time 275 วิสัยทัศน์ของเขา ประเทศไทยที่เข้าใจและยอมรับความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การเฉลิมฉลอง ลองนึกภาพโลกที่สิทธิและศักดิ์ศรีมีอยู่ทั่วไป ซึ่งการแต่งงานและการเป็นคู่ชีวิตได้รับการยอมรับและเคารพ Break Time 275 ประเทศไทยตั้งเป้าที่จะเป็นหนึ่งในประเทศแรกในเอเชียที่เฉลิมฉลองให้อย่างยิ่งใหญ่ มาเชียร์อนาคตที่ความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นความจริงที่ทุกคนได้รับ Break เราไม่ได้แค่สร้างประวัติศาสตร์รวมกัน เรากำลังสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ติดตามกันต่อไป มีความหวังและก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน